เปิดดวงลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนเมษายนนี้ ต้นเดือนงานรุ่งมากให้รีบทำเงินเข้าเพียบ แล้วยังมีเทพเทวาพามีโชคสุดปังอลังการ แนะนำออนไลน์ on tour เดินทางจะดีมาก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกครับเรามาดูดวงดาวจรกันนะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ มีดาวย้ายไม่เยอะครับ แต่ที่แน่ๆมีดาวใหญ่ย้ายครับ คือดาวพฤหัสบดีย้ายครับและที่สำคัญนะครับ อาจารย์จะมีทำเจาะลึกเลยนะครับ ถึงพื้นดวงของชาวพิจิกเลยนะครับ เตรียมติดตามรอฟังได้เลยนะครับ แต่เรามาฟังรายเดือนครับ และอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง 7 เรื่องนี้เลยนะครับ ไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับ ถ้ามีปัญหาอาจารย์จะบอกทางแก้ครับ เราก็จะได้รอดก่อนดีไหมครับ แล้วก็ยังมีเลขนำโชคอีกครับ มีคนถูกรางวัลได้เงินไปหลายคนแล้วนะครับเพราะนั้นฟังกันให้จบเลยนะครับ เริ่มที่ตัวเราเนี่ย อาจารย์อยากจะบอกเลยนะครับว่า ช่วงต้นเดือนครับ ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์ครับ เป็นคู่มิตรกันอยู่ในเรือนปุตตะ เป็นเรือนที่ดีครับนะครับ เพราะนั้นให้เร่งรีบทำงานทำภารกิจทำสิ่งที่ฝันไว้ ลงมือทำก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าดาวอาทิตย์ย้าย 14 เมษาก็จะไปลอยเข้าเรือนอลิ ดาวพฤหัสย้าย 19 เมษาก็เข้าเรือนอลิ เช่นเดียวกัน เห็นไหมทุกอย่างจะไม่ได้ง่ายอย่างนี้ แต่ถ้าเรามาฟังก่อนเรารู้ก่อนเนี่ย เราก็รีบทำก่อนแล้วก็ได้ไปแล้วไง ดีไม่ดีก็จบไปแล้วเรียบร้อยเห็นไหมเราก็จะผ่านนะครับ2ครับ ดาวอังคารดาวประจำตัวเรายังโคจรอยู่ในเรือนมรณะครับ อยู่ทั้งเดือนเลยนะครับ แนะนำอย่างนี้ครับมรณะคืออะไร ออนไลน์ on tour ไงครับ เดินทางไม่เป็นเป้านิ่ง เนี่ยเราก็จะไม่โดนเยอะไม่เจ็บตัวเยอะครับ ออนไลน์ก็คืออะไร แน่นอนใช้สื่อโซเชียลครับ คุยผ่านไลน์ผ่านแชทไม่ต้องไปเจอหน้ากันก็ได้นะครับแล้วดาวอังคารอยู่บ้านดาวพุธยังไงคุณต้องไปสื่อสารเจรจาพบปะติดต่ออะไรแบบนี้อยู่แล้ว แต่ไปเพื่อแก้ไข ไปเพื่อแก้ปัญหา พลิกแพลงหน่อยเขาเรียกแก้ปัญหาเป็นเห็นทางรวย แต่อย่าลืมครับว่าดาวอังคารดาวประจำตัวเราเป็นดาวนักรบ นักรบคืออะไรกล้าแข็งขยันพร้อมสู้พร้อมลุย เห็นไหมเรามีกลยุทธ์สักอย่างเนี่ยเราไม่ต้องกลัว เราสตรองอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าดาวอังคารเข้าเรือนมรณะ ดาวมรณะไปอยู่เรือนอริ อริก็เป็นมรณะอะไรอย่างเงี้ยคือมีอะไรมาให้เราทำมีอะไรมาให้เราแก้ แต่ความสามารถเรามีเยอะ เราก็แก้ได้เห็นไหมครับ2ครับ ดาวศุกร์ครับ เล็งเราเนี่ยตั้งแต่8 เมษาเลยเห็นไหมครับ ดาวศุกร์คือ ดาวที่ต้องอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส entertain เนี่ยจังหวะแบบเนี้ยถ้ามันทำอะไรมากไม่ได้ เน้นพา entertain ทำให้เขามีความสุข พูดให้มันดูสนุกสนาน ไม่เครียด relax โอ้โห เดี๋ยวก็แก้ได้ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่ง2ดาวมุดมฤตยูเล็งครับ แสดงว่าให้เราปรับเปลี่ยนพลิกแพลงทำใหม่ เนี่ยเปลี่ยนหรือยังถ้าใครยังไม่เปลี่ยนก็เปลี่ยนซะสิครับเราจะได้ไม่เจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสกันหรือไม่เป็นเป้านิ่งคืออะไรก็เช่นคนที่ทำงานนั่งโต๊ะก็อย่านั่งนานเลยครับลุกไปเข้าห้องน้ำลุกไปกินน้ำ ลุกไปกินอาหารข้างนอกออฟฟิศบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จะไม่โดนหรือใครที่ทำงานเดินทางอะไรไปเลยครับยิ่งดียิ่งไม่ต้องอยู่ติดที่ก็จะแจ๋วเลยนะครับหรือสุขภาพ ดาวมาแบบนี้ก็ดูแลสุขภาพสิครับไม่กินอาหารแปลกๆไม่เครียดเกินไปไม่คิดมากเกินไปนะครับเพราะเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนพฤษภาดาวอังคารก็ย้ายแล้วย้ายเข้าเรือนสุภะดีมากอันนี้สั้นๆแค่เดือนเดียวนะครับบอกไว้เลยอย่าเพิ่ง ร้อนรนกระวนกระวายเห็นไหมทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะครับก็จะผ่านได้นะนี่คือ บอกให้ครบเลยนะครับ ต่อไปในเรื่องการเงินครับก็แน่นอนการเงินคือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีอยู่ถึงวันที่19เมษายน โอ้โหก็เกือบทั้งเดือนนะเลยครึ่งเดือนอีกอะเห็นไหม19 20 30โอ้โหอีกแค่10วัน20วันเนี้ยพยายามทำให้เต็มที่ทำให้เยอะที่สุดนะครับขยันให้มากที่สุดแล้วจะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำแล้วได้เยอะเพราะอะไรเพราะอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์พฤหัสอาทิตย์เป็นคู่มิตรกันพฤหัสก็ไปเล็งดาวเกตอีกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนแปลว่าจะได้เงินเยอะนะครับแต่หลัง19เมษาไปแล้วเทคนิคการหาเงินเราต้องเปลี่ยนไปแล้ว นะไปอยู่ในเรือนอริแปลว่าไปเน้นแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมฟื้นฟูดูแลบำบัดแก้ไขในพวกเนี้ย จะได้หรือบางครั้งเนี่ยไปเน้นวิชาการมากไม่ได้ ต้องไปเน้นอะไรประสบการณ์ เน้น entertain เน้นทำให้เขาชอบทำให้เขารักรักแล้วเดี๋ยวเขาซื้อเองเอาเงินมาให้เราเองนี่มันต้องอย่างนี้เลยนะครับ หรือไปทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำก็จะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้เนี่ยการเงินก็จะแบบนี้หรือจะมีลงทุนเพิ่มอ้าวก็ได้เหมือนกัน อลินะแต่ได้ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าแสดงอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเห็นไหมแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ดีๆแฝงอยู่ คือเสียเงินนะแต่เดี๋ยวมันจะได้ในภายหลังอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเพื่อนยืมเงินไปลงทุนคริปโตหรือเนี่ยธนาคารเขา เรียกว่าเริ่มมีปัญหาในเรื่องการเงินกันระดับโลกเนี่ยเราก็รู้ใช่ไหมเพราะนั้นเราก็เรียกว่าเอาเงินมาแปรรูปก็ได้นะครับไปซื้อทองซื้ออะไรเก็บไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ดินบ้างก็ได้นะครับก็จะยิ่งดีเข้าไปอีกเห็นไหมมีซิกแซกพลิกแพลงหน่อยหลัง19เมษาทุกอย่างก็จะได้ดิบได้ดี หรือ เห็นไหมดาวตัวเองอยู่มรณะนะครับดาวพฤหัสเข้าเรือนอริไปทำเกี่ยวกับพวกของมือสองครับ second hand second use ได้เลยขายดีขายดีมีของเก่าอยากขายอะไรขายหมดเดี๋ยวได้ตังค์แน่นอนนะครับ โชคลาภกันบ้าง โชคลาภเนี่ยคือดาวพุธนะครับดาวพุธไปลอยอยู่ในเรือนอริ ลอยทั้งเดือนเลยนะครับตรงเนี้ย ก็แปลว่าอะไรถ้าคนไม่ค่อยมีโชคก็งดเสี่ยงไปเลยเดือนเมษาไม่ต้องเล่นก็จบนะครับก็ไม่เสียตังค์แต่ถ้าใครยังมีดวงอยู่ก็จะมีมุมที่จะถูกแต่ก็จะถูกน้อยลงก็ได้นะครับหรือจะได้โชคจากนี่ครับดาวเกตครับเห็นไหมเทพเทวาพาร่ำรวยมีโชคสุดปังอลังการก็ไหว้เทพไหว้พระสวดมนต์ขอพรจากเทพเลยให้เทพช่วย นะครับเดี๋ยวท่านก็จะมาช่วยให้เราได้เงินได้ทองนะบางคนเนี่ย ไปวัดไม่ใช่ไปอะไรนะก็ไปมูเตลูไงไปเซียมซีไปจุดธูปเลขนั้นออกแล้วมันก็ตรงนะแล้วทำให้เราได้ตังค์ก็ได้เหมือนกันเนี่ยก็เรียกว่ายังมีเข้ามาก็ได้นะครับส่วนหลังวันที่15เมษายนทำยังไงครับตามเลยครับดาวโชคลาภพักไปว่าเลขเก่าๆออกครับ นะหรือว่าช่วงนี้เสี่ยงโชคยังไงเผื่อกลับด้วย4884 5115อะไรแบบเนี้ยนะครับถึงจะดีนะครับ การงานครับการงานดาวอาทิตย์ดีตั้งแต่ตอนที่ฟังอยู่นี่เลยนะครับไปจนถึงวันที่14เมษายนครับ เพราะฉะนั้นให้รีบทำงานตั้งใจขวนขวายทำงานให้เสร็จภายใน14เมษายนได้ก็จะเป็นการดีนะครับนะก็สรุปว่าทำก่อนไปเลยนะครับในช่วงเวลานี้เพราะหลัง14เมษายนดาวการงานเข้าเรือนอริครับจะมีมุมแห่งการติดขัด ยึกยักไม่ง่ายต้องมีงานแก้ปัญหามาให้เราทำเจองานที่ไม่ชอบ ทำไปเถอะครับ มีดาวพฤหัสมาครับปีนี้อันนี้ผมเปรียบเทียบไปเห็นภาพนะก็คือปีที่แล้วในเดือนเมษาเนี่ยเรามีอาทิตย์พุธ ราหูนะและดาวมฤตยูลอยอยู่ผมว่าหนักกว่านี้อีกเรายังผ่านมาได้อะ ปีนี้เป็นไง อาทิตย์พุธราหูก็จริงมฤตยูไปแล้ว2ดาวพฤหัส เป็นคู่มิตรกับดาวอาทิตย์เนี่ยบอกเลยว่าการงานมันมีอริมีอุปสรรคอยู่นะแต่มีคนช่วยคนช่วยนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะระดับพระราชาโชคเลยนะ ยิ่งใหญ่ครับบอกเลย เพราะฉะนั้น การงานยังไงก็ผ่านได้แล้วงานนี้งานใหญ่ด้วยนะจะมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาแบบไม่คาดคิด เพราะ1ดาวมฤตยูเล็ง2ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดเห็นไหมงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ถ้าแก้ได้ก็ได้เงินเยอะด้วยเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินเราเห็นไหมอาทิตย์กับเงินอยู่ที่กันจะไปอยู่ในรีบเราต้องแก้ปัญหาก่อนถึงจะได้ตังค์นะครับตรงนี้ก็ลุยได้เลยครับ ครอบครัวครับ ครอบครัวคือดาวราหูแต่มีดาวเสาร์ไปลอยนะในเรือนพันธุเสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรกันแสดงว่าต้องมีการเดินทางไปมาหาสู่กับพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือพากันไปเที่ยวอะไรเงี้ยเยอะมากขึ้นก็ได้มีกิจกรรมทำร่วมกันมากขึ้นนะครับ2ฝากไว้หน่อยเรื่องคำพูดแล้วกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะดาวพุธเราไปเจอพระราหูราหูเป็นดาวบ้านรถที่ดินไงเพราะนั้นจะมีเกณฑ์มีปัญหามีอุปสรรคมีติดติดขัดขัดช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งซื้อรถอย่าเพิ่งไป เซ็นอะไร พวกนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่าดูแล้วไม่แจ่มนะครับยิ่งดาวตัวเองเป็นมรณะอีก คือ ดวงเนี้ยเดือนเมษานะถ้าพูดดี ทำดีคิดดีเนี่ยยังไงก็ผ่านได้ แต่ถ้า คิดชั่ว พูดไม่ดีปากพร่อยปากเสียเนี่ยโดยเฉพาะกับคนที่บ้านเนี่ยกับครอบครัวคนรักเนี่ยได้หมดเลยนะจะมีปัญหาครับอันนี้ต้องฝากแต่ผมบอกทางแก้คือยิ้มเข้าไว้ดาวศุกร์เลงคืออะไรอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสพาไปกินไปเที่ยวจบไม่ต้องพูดเยอะ เพราะถ้าพูดไปก็ไม่จบหรอกเนี่ยพุธราหูทั้งเดือนน่ะเหนื่อยตายเลยนะครับนะเพราะนั้นแก้ปัญหาคือยิ้มแย้มแจ่มใสไปกินไปเที่ยวไม่พูดเยอะหรือเราก็ญาติพี่น้องก็ ห่างๆกันหน่อยช่วงนี้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับเดี๋ยวดาวย้ายก็กลับมาคุยกันใหม่ก็ได้นะครับ หรือหาคนกลางมาช่วยคุยอ่ะโอ้โหบอกทางแก้เสร็จสับเลยนะช่องนี้ช่องเดียวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ความรักครับ โอ้โหดาวมฤตยูก็มาเดือนมีนาดาวศุกร์ก็มาอีก แหมแต่ศุกร์นี้เป็นศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์เนี่ยมันจะฮอตอยู่เหมือนกันนะครับ คู่เนี่ยแต่ก็ดูแล้วก็มีเกณฑ์งองแงงมีปัญหามีเกณฑ์ระวังโดนหลอกระวังโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระวังเขามา หวังผลประโยชน์อะไรกับเราด้วยละกันฝากเขาเป็นคนโสดอย่าเพิ่งมีครับนะดูไปก่อนแค่คุยกัน ถ้าเป็นคนมีคู่ประคับประคองพูดจาถนอมน้ำใจกันก็จะได้ไม่มีปัญหาหรือไปแปล สถานที่หน่อยนะครับช่วงนี้อย่าอยู่ในบ้านอยู่ในที่เดิมๆพากันไปเที่ยวไปกินพากันออกข้างนอก ซัมเมอร์ด้วยเห็นไหมไปเที่ยวทะเลนะรับลมทะเลดีๆเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศก็จะแก้ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ <laughs> นะหรือคนรักหุ้นส่วนก็ได้ ปัตตานีแปลว่าหุ้นส่วนก็ไม่ค่อยดีนะครับแปลกๆเพราะนั้นดูเอกสารสัญญาให้ดีด้วยนะครับนะแต่ลูกค้าเนี่ยจะเข้าเยอะเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตรไงถ้าเรามองเป็นอย่างลูกค้าที่มาแล้วไปมาแล้วไปซื้อแล้วจบจ่ายตังค์แล้วจบอะไรเงี้ยโอ้โหจะมีมาเยอะเพราะนั้นรีบ present รีบขายหรือรีบไปทำออนไลน์อันนี้จะดีนะครับและที่แน่ๆเราต้องแต่งตัวแบบดาวศุกร์เลยนะสวยงามหล่อดูดีถูกกาลเทศะนะครับมันจะส่งเสริมให้มันมีอะไรดีวิ่งเข้ามาหาเรานี่เจาะลึกถึงดาวศุกร์เลยนะครับตรงนี้ สุดท้ายเรื่องลูกและบริวารแน่นอนครับเป็นดาวพฤหัสบดีภพปุตตะ ตอนก่อนวันที่19เมษายนเนี่ยดีอยู่นะครับเพราะนั้นก็กระจายงานให้ทำอย่างเต็มที่เต็มสุดๆเต็มแม็กไปเลยเพราะหลังวันที่19เมษายนเนี่ยเข้าเรือนอลิแล้วเนี่ยแปลว่าต้องให้เขาไปทำอีกอย่างแล้วนะอย่าให้ทำงานเดิมๆนะเปลี่ยนบ้างหรือจากออฟไลน์ก็เป็นออนไลน์บ้างแล้วได้ราชาโชคเลยนะอันนี้จะดีนะครับแล้วอย่าเพิ่งรับบริวารใหม่นะเพราะตกอลิที่อาจจะได้บริวารแปลกๆมาอะไรแบบนี้นะครับ หรือวางแผนการคุยกันสื่อสารกันด้วยไม่งั้นเดี๋ยวทะเลาะกัน เรื่องลูกก็เหมือนกันต้นเดือนถึงวันที่19ดีมากหรือช่วงเวลาที่ฟังอยู่ในถึงวันที่18เนี่ยดีมากหลัง19ก็จะมีการเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆเพราะนั้นจากนี้ไปหลัง19เมษายนจะต้องคุยกับลูกดีๆนะครับอย่าไปยึกยักอย่าไปอะไรมากเดี๋ยวจะมีปัญหากันเรื่องนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือดวงดาวนะครับแล้วก็แน่นอนต้องมีครับ51480อาจจะมี6ติดมาก็ได้นะครับหรือ9ก็ได้เพราะไปลอยในเรือนลาภะนะก็ฝากให้ชาวพิจิกเดือนนี้เฮงๆปังๆรวยๆนะครับแล้วใครที่ฟังแล้วถูกใจชอบเนี่ย YouTube มีปุ่ม Super Fan แล้วนะครับสามารถเรียกว่า เป็นกำลังใจสนับสนุนในการทำคลิปได้นะครับเขาจะมีปุ่ม Super Fan ตั้งแต่20 บาทถึง200 บาท 1,000 บาทอะไรเงี้ยนะก็สามารถไปทำตามนั้นได้เลยอยู่ข้างล่างนะครับไปเข้าไปดูได้ 2 ใครอยากดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวายินดีครับ add ไลน์มาให้ทำตามในไลน์บอกหรือฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลอีกนะครับมีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10 ดวงครับบวกดาวจรอีก10 ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ